เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับรายการมงคลแผ่นดิน รายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคนดี คนที่มีคุณค่า คนที่สร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดิน เป็นมงคลแผ่นดิน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทำดีนะครับ แขกรับเชิญมงคลในวันนี้ เธอเป็นบุคคลที่ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือผู้ที่ถูกละเมิดสิทธิ์ โดยเฉพาะเด็กและสตรี คุณปวีณาหงสกุลครับ
คุณผู้ชมครับ ถือเป็นเกียรติอย่างมากกับรายการมงคลแผ่นดิน ที่วันนี้เราได้มีโอกาสมาพูดคุยกับสตรีผู้มากความสามารถ ผู้ที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ ทำงานเพื่อสิทธิของเด็กและสตรี ใช่แล้วล่ะครับ คุณปวีณาหงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี ผู้ให้ความช่วยเหลือเด็กและสตรีที่ถูกละเมิดสิทธิ ถูกทารุณกรรม ถูกเอารัดเอาเปรียบ ให้ได้รับความเป็นธรรมและสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้เป็นปกติ จนได้รับขนานนามว่า แม่พระ ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานเพื่อสังคม ทำให้คุณปวีณาได้รับรางวัลสตรีดีเด่นในพระพุทธศาสนา เนื่องในโอกาสวันสตรีสากลแห่งสหประชาชาติ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ผลสำรวจความคิดของประชาชนทั่วประเทศ ยกให้คุณปวีณาเป็นสุดยอดคนดี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รวมทั้งรางวัลเกียรติยศจากสถาบันต่างๆอีกมากมายนับไม่ถ้วน คนดีมงคลแห่งแผ่นดินวันนี้ คุณปวีณาหงสกุล
ครับตอนนี้เรามีเมนูข้าวผัดสุกี้มาฝากนะครับยังไงก็ต้องขอรบกวนท่านปวีณาช่วยหนูหน่อยนะคะเดี๋ยวจะช่วยเป็นคนใส่เครื่องปรุงเอง
ค่ะ ยินดีค่ะค่ะ
เราใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะนิดนึงนี่ใส่นิดเดียว
ค่ะ
อ่าพอใส่เสร็จเรียบร้อยก็ ไข่ไก่หนึ่งฟองใส่ลงไปก่อน
ค่ะ คนเลยหรือเปล่าคะ
คนเลยให้มันเละเทะไปเลยนะฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ คนเลยนะ
อ่ารู้สึกท่านก็ชำนาญเมนูที่เกี่ยวกับไข่นะคะเพราะว่าง่ายที่สุดใช่ไหมคะ
แล้วยังไงต่อคะ <chuckles> อุ๊ย ชอบทานไข่มากค่ะค่ะ
เหรอคะ เอาละพอไข่เริ่มสุกนะคะก็ใส่ข้าวลงไปผัด
ค่ะ ค่ะ
ต้องผัดนานสักนิดนึง โอเคทีนี้พอเราใส่ไปเสร็จเรียบร้อยเราก็ผัดไปพอเริ่มจะหอมๆเราก็ใส่พวกบรรดาซีฟู้ดลงไปเพราะสุกี้มันต้องซีฟู้ดใช่ไหมฮะอันนี้ก็มีปลาหมึกเออท่านก็อย่าทานเยอะสุกแล้วค่ะนี่ลวกมาสุกแล้วปลาหมึกนี่คอเลสเตอรอลเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมคะ อ๋อลวกมาแล้ว ไม่เป็นไรไม่มีคอเลสเตอรอลเลยค่ะค่ะทานได้ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ ตายเป็นคนสุขภาพเยี่ยมยอดนี่เนื้อปลานะฮะนี่ปลาอย่างดีปลาดอลลี่ปลากระพง
ทานได้ทุกอย่าง เนื้อปลา นี่ก็สุกยังไม่สุก
สุกหมดเลยค่ะ อันนี้ก็มีกุ้งอันนี้สุกแล้วนะฮะกุ้ง
ค่ะค่ะ แล้วถ้าพอจริงๆแล้วก็ต้องเอาสุกเข้าไปก่อนเหรอคะ
สุกค่ะควรจะสุกแล้วจะทำให้ผัดข้าวผัดได้ดีกว่า
เหรอฮะ
เพราะว่าถ้าหากว่าเนื้อของทะเลถ้ายังไม่สุกเนี่ยเวลาผัดน้ำมันจะออก
มันจะ อ
พอน้ำมันออกมาเสร็จข้าวผัดมันจะแฉะ
ืม อืมค่ะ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 
นะคะข้าวผัดมันต้องแห้งๆแล้วก็บรรดาผักที่ใช้นี่นะคะเราก็สุกหมดเลยจะได้ผัดประเดี๋ยวเดียวเนี่ยอันนี้ดอกกระหล่ำ
ค่ะ อื ม นี่ต้มมาแล้วนะคะ
ต้มมาเลยนะคะ
ค่ะ
สุกสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บรอกโคลีอันนี้ท่านดีมาก
อืม ชอบมาก
มีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะแครอทก็อุตส่าห์ทำเป็นดอกไม
ใช่ อร่อยด้วย แครอทก็ใช
้
่
คือต้องให้สวยนะคะ
โอ้ยคือน้ำลายแล้วค่ะเนี่ย
ค่ะต้องเหมาะกับคนสวยทำนะคะก็ต้องดอกไม้ไว้ก่อนนะคะ
หิว
ข้าวโพดอ่อน
<chuckles> ค่ะ
เครื่องเคราเยอะอันนี้เห็ดหอมแช่น้ำ
สวย อืม
นะฮะ
เต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย
อุ้ยสีสันดูสิน่าทานเนาะ
ใช่สวยงามมากเลย
เนี่ยเตาเป็นเตา induction
ดีนะคะไม่ต้องกลัวเลย
ค่ะก็ no flame no heat no smoke ก็ไม่ต้องกลัวไฟไหม้บ้านนะมันนี้สะดวกเนาะทีนี้เราก็จะปรุงรสตอนนี้ก็มีซอสปรุงรสนิดหน่อยใส่ลงไปอ่ะท่านผัดเลยครับ
นะ ใช่ที่บ้านก็มีที่ ลูกลูก ลูก
มันนี้ก็จะออกเค็มๆนิดๆแล้วก็ดูสิ
หนูชอบเค็มด้วย
อันนี้น้ำจิ้มสุกี้
อ
นะที่ปกติเราซื้อมาเราจะใช่เราจะมาจิ้มสุกี้แต่วันนี้เราไม่จิ้มแล้วนะเราก็ใส่ไปผัดเลยเพราะฉะนั้นข้าวของเราก็จะมีกลิ่นเป็นสุกี้แล้ว
ืม ผัดเข้าไปเลยนะคะ อ๋อเนี่ยอร่อย โอ้ยหอมมากเลยค่ะ
หอมใช่ไหม
อืมหอมชื่นใจมากเลย
เนี่ยแค่ใส่ไปแค่นี้ก็มีความเป็นสุกี้แล้วนะแล้วจะให้ดียิ่งกว่านั้นนี่ค่ะ
อืม ดีจังเลย ค่ะ
งาขาวคั่ว
โอ้โห
ใส่ไปเนี่ยข้าวผัดเราจะแล้วเดี๋ยวเราเหลือไว้นิดนึงไว้โรยหน้าเห็นไหม
นี่ ลูกเป็นคนชอบงาด้วยเนี่ย
เห็นไหมหอม
ชอบทุกอย่างเลยเนี่ยในเนี้ย
นะคะเสร็จแล้วผักที่ใช้เราก็จะใช้ต้นหอม
โอ้โห โอ้โห
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายก็ชอบอีกแล้ว
นะเห็นไหมคะ
นี่จะอร่อยมากๆเลยนะเนี่ย
ดูน่าทานเนาะ
ก็น้ำลายไหลเลยเนี่ย <chuckles> ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ไหมคะ สูตรนี้ง่ายเนาะ เอาละใช้ได้นะเอาละเราก็ปิดไฟซะ
อุ้ยอร่อยแล้วเนี่ย อ
เอาละเรียบืร้อยงั้นประเดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะครับ
ม ค่ะ
ท่านโรยงาขาวสักนิดนะครับ
โอ้โห งาขาวเนี่ยมีประโยชน์นะคะ
นี่ให้ให้หกหกแถวนี้นิดนึงตายตาย
มันเร็วดีค่ะ
คุณผู้ชมดูสิน่ารับประทานไหมข้าวผัด
<chuckles>
โอ้โหดูสิอันนี้ยิ่งศักดิ์ถือว่าเป็นจานที่ภูมิใจมากที่มีโอกาสได้มาทำอาหารเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคนที่รักแต่คนอื่นแล้วก็ไม่เคยห่วงใยตัวเองเลยฝากเมนูเพื่อสุขภาพให้ท่านด้วยนะครับ
โอ้น่ารับประทานมาก ค่ะ <chuckles> ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะสุขภาพแข็งแรงอายุยืนเป็นร้อยปีอยู่เป็นร่ม
โอ๊ยไม่เอานะคะขอเปลี่ยนใหม่ร้อยปีไม่ไหวอะค่ะ
ทำไมล่ะคะ ร้อยปีแต่แข็งแรงนะคะแล้วก็อยู่
ใช่ถ้าร้อยปีไม่แข็งแรงนี่แย่เลยเนาะ
แข็งแรงค่ะแล้วก็อยู่เป็นร่มโพล่มไทรเป็นที่พึ่งของคนที่เดือดร้อนทั้งแผ่นดินนะครับกราบขอบพระคุณนะครับ
<chuckles> อ๋อขอบคุณมากค่ะเช่นเดียวกันนะคะพรใดที่ให้ก็ให้คุณยิ่งศักดิ์
ค่ะ
ได้พรนั้นร้อยเท่าพันเท่า
เออ
เป็นพันปีนะคะ
เอาต้องไม่ไหวนะคะหนูยกตะหลิวไม่ขึ้นค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> รับเลยนะครับโอเคครับ
ค่ะ โอ้โหอร่อยมากๆเลยค่ะขอทานให้หมดเลยได้ไหมคะเนี่ย
และวันนี้นะครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ได้เตรียมหนังสือมาสองเล่มคือนิตยสาร Food News กับ Food Paper มามอบให้กับท่านเพื่อให้ท่านได้ไว้อ่านบางทีอาหารบางอย่างอาจจะถูกใจเพื่อท่านจะได้ทำรับประทานนะครับกราบขอบพระคุณนะครับสองเล่มนะครับท่านค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะได้ให้ลูกสะใภ้ทำ <laughs> ค่ะอันนี้ก็ให้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะไดอารี่ปวีณาสู้ชนะมะเร็งร้ายในห้าปี
โอ้ตาย
ซึ่งตรงนี้นะคะ โรงพยาบาลจุฬาเราก็ขายที่ทั่วประเทศค่ะรายได้ให้กับสภากาชาดไทย
ครับ โอ้ได้ครับกราบขอบพระคุณท่านมากครับผมครับ
นะคะแล้วก็ค่ะ <laughs> ค่ะ
สบายใจจังเลยดูสิมีสระบัวร่มรื่นมากเลย
ค่ะ
วันนี้อาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านปวีณามากนะครับ
ค่ะ
ที่สละเวลามาแล้วก็ให้โอกาสยิ่งศักดิ์มาสนุกสนานที่มูลนิธิแล้วก็ได้รับทราบความเป็นมาของการทำงานที่แสนจะเหนื่อยยากของท่านนะครับ เอ่อ เวลาของรายการจะหมดแล้วไม่ทราบว่าท่านปวีณามีอะไรจะพูดกับคุณผู้ชมสักนิดไหมครับ
ค่ะก็ขอบคุณอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะที่ ให้ความรู้แล้วก็ยังมาสัมภาษณ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
ถ้าใครก็ตามมีทุกข์หรือมีปัญหาอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องสังคมไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องลูกเรื่องเด็กสตรีผู้ไม่ได้รับความเป็นธรรมอะไรอย่างเงี้ยโทรศัพท์มาที่มูลนิธิปวีณาได้นะคะ เบอร์หนึ่งหนึ่งสามสี่หมายเลขสี่ตัวนะคะหนึ่งหนึ่งสามสี่
หนึ่งหนึ่งสามสี่
ค่ะเราก็จะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์หรือจะมาด้วยตนเองที่ ธัญบุรีคลองเจ็ด
ครับ
รังสิตนครนายกค่ะจะมีเจ้าหน้าที่รับเรื่องราวร้องทุกข์ตลอดนะคะทั้งเจ็ดวันค่ะ
คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราโชคดีนะครับที่มีคนดีๆอย่างนี้นะครับคนดีที่อุทิศทั้งแรงกายแรงใจแล้วก็ยอมสละเวลาอันมีค่าเพื่อทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินคุณปวีณา หงสกุลคนดีของแผ่นดินในวันนี้นะครับพบกับรายการมงคลแผ่นดินรายการสร้างสรรค์สังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทำดีได้ใหม่ในทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสองโมงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคุณปวีณาลาคุณผู้ชมพร้อมกันนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับครับผมครับโอเคครับ
ขอบคุณค่ะเช่นเดียวกันค่ะ โลกนี้ยังมีความเป็นธรรมอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ กล้าที่จะลุกมาต่อสู้นะคะ ให้ความเป็นธรรมกับตัวเองและให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเรานะคะเพื่ออนาคตและก็ชีวิตของเราเนี่ยจะได้มีความสุข
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakfoodTV ดอท คอม